วันนี้มีโปรโมชั่นมาบอก ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะมาเฉลยข้อสอบหลังเรียนเรื่องการเขียนคำขวัญค่ะ นักเรียนที่สอบไม่ผ่านนะคะ เตรียมสมุดแล้วก็ปากกาไว้ให้ดีค่ะ วิธีการแก้นะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องลงไปในสมุดค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะต้องเขียนคำตอบให้ถูกต้องทุกข้อนะคะ เพราะว่าคุณครูเฉลยไปแล้วค่ะ หลังจากที่เขียนเสร็จเรียบร้อย ขีดเส้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพผลงานของตัวเองนะคะ ลงไปส่งในอัลบั้มส่งงานนะคะของกลุ่มห้องตัวเองค่ะ หลังจากคุณครูตรวจแล้วนะคะ คุณครูก็จะปรับคะแนนเป็นผ่านนะคะ ก็คือได้ 5 คะแนนค่ะ ส่วนนักเรียนที่สอบผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฟังเอาไว้นะคะ เพราะว่าข้อสอบพวกนี้มันจะกลับมาหานักเรียนอีกครั้งตอนสอบปลายภาคค่ะ เอาล่ะ เราไปเริ่มข้อ 1 กันเลยนะคะ ไปกันเลย ข้อ 1 ถามว่า ข้อใดกล่าวถึงคำขวัญได้ถูกต้อง ข้อนี้นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของความหมายของคำขวัญค่ะ มันมีอยู่ 4 ตัวเลือกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเป็นข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม เป็นข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจไม่ให้เผลอทำความผิด 3 เป็นข้อความที่ใช้แสดงอัตลักษณ์ขององค์กร แล้วก็ 4 ถูกทุกข้อ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครผิดนี่ไม่รู้จะว่ายังไงนะเนี่ย คุณครูขึ้นความหมายของคำขวัญนะคะ ให้บนหน้าจอเลยนะคะ ที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ มันตรงทุกข้อความเลยนะ คุณครูเอาข้อความจากตรงนั้นแหละนะคะ มาออกข้อสอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะนักเรียน ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปข้อ 2 ข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนคำขวัญ ข้อนี้นะคะมีตัวเลือก 4 ตัวเลือกเหมือนเดิม ก็คือ 1. ใช้ถ้อยคำกระทัดรัดสละสลวย 2. มีความลึกซึ้งกินใจ มีความหมายในด้านดี 3. ใช้ถ้อยคำบรรยายเรื่องที่ต้องการสื่ออย่างละเอียด โดยไม่กำหนดจำนวนคำ 4. ใช้ถ้อยคำที่มีข้อคิด ซึ่งเหมาะสมกับแต่ละโอกาส นักเรียนคิดว่าข้อไหนที่ไม่ใช่หลักการเขียนคำขวัญ บางคนบอกว่าโอ้โหสับสนมากเลยค่ะคุณครูมันเหมือนจะถูกทุกข้อเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะนักเรียน หลักการเขียนคำขวัญเนี่ยคุณครูบอกไปแล้วนะ 1 ก็คือมันจะต้องกระทัดรัดสละสลวย ข้อ1เนี่ยเราไม่ตอบนะ เพราะว่ามันเป็นหลักการเขียนคำขวัญแล้วมันถูกต้องแล้วนะ เราไม่ตอบ เราไปหาข้อที่มันไม่ใช่นะคะ ส่วนช้อยที่ 2 มีความลึกซึ้งกินใจ มีความหมายในด้านดี อันนี้ก็เป็นหลักการเขียนคำขวัญเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการเขียนคำขวัญนี่อ่านแล้วจะต้องลึกซึ้งจะต้องกินใจ แล้วก็มีความหมายในทางที่ดี การเอาคำคล้องจองมาแต่งด่ากันอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่คำขวัญนะคะ นักเรียนมันจะต้องพูดไปในเรื่องที่ดีค่ะ ต่อไป ในช้อยที่ 4 บอกว่าใช้ถ้อยคำที่มีข้อคิดซึ่งเหมาะสมกับแต่ละโอกาส อันนี้ก็จริงๆค่ะ มันเป็นหลักของการเขียนคำขวัญเลยนะคะ ที่เมื่อผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วจะต้องได้ข้อคิดอะไรกลับไปค่ะนะคะ หรือถ้าไม่ได้ข้อคิดนะคะ มันก็จะเป็นคำขวัญที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ขององค์กรนั้นๆ นั่นหมายถึงบอกความเป็นตัวตนขององค์กรนั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าอยากหรือไม่ก็นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีคำขวัญประจำจังหวัดใช่ไหม ซึ่งคำขวัญของแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะแสดงจุดเด่นของจังหวัดนั้นๆออกมา หรือว่าของขึ้นชื่อของดีของจังหวัดนั้นออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารหรือว่าวิถีชีวิตของคนในจังหวัดนั้นค่ะ ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะ สามารถไปเปิดนะคะ ดูใน Google ได้เลยทุกจังหวัดนะคะ มีแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เราพูดไปแล้ว 3 ข้อนะคะ ที่มันเป็นหลักของการเขียนคำขวัญใช่ไหม ตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 เพราะฉะนั้นมันเหลือตัวเลือกที่ 3 ค่ะ มันตอบข้อ 3 นี่แหละ มันตอบตัวเลือกที่ 3 แต่ทำไมมันถึงไม่ใช่หลักการเขียนคำขวัญนักเรียนดูสิคะ เขาบอกว่าใช้ถ้อยคำบรรยายเรื่องที่ต้องการสื่ออย่างละเอียด คุณครูถามหน่อยคำขวัญมันต้องบรรยายอย่างละเอียดไหม ไม่ต้องนะคะ มันจะต้องใช้ถ้อยคำกระทัดรัดสละสลวยนะคะ มันจะไม่บรรยายเยินเยอยืดยาวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าโดยไม่กำหนดจำนวนคำ คำขวัญที่ดีจะต้องมีจำนวนคำไม่เกินเท่าไหร่คะ จะต้องไม่เกิน 16 คำค่ะ ไม่ใช่แต่งยาวเฟื้อยไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบตัวเลือกที่ 3 ค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 3 กันนะคะ เขาถามว่าคำขวัญในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น มี 4 ตัวเลือก 1 ก็คือ ไม่มีท่านเราอด ไม่มีรถท่านเดิน อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่ใช่ไม่ทีนะคะ อันนี้พิมพ์ผิดนะ ต่อไปข้อ 2 ทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีไปทั้งเมือง ต่อไปข้อ 3 ต้นไม้คือชีวิตเจ้าดูดอากาศพิษแทนข้า ต่อไปตัวเลือกที่ 4 ใครจะเป็นพลังของชาติ หากเยาวชนเป็นทาสยาเสพติด อันนี้ข้อที่แตกต่างจากข้ออื่นนะคะ คุณครูเฉลยไปเลยนั่นก็คือข้อ 1 ค่ะทำไมข้อ 1 มันถึงแตกต่างจากข้ออื่นนักเรียนดูสิคะ ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 มันล้วนแต่มีจุดประสงค์ในการแต่งคำขวัญมันมีข้อคิดของมันนะคะ ถ้าข้อ2เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เกี่ยวกับการทิ้งขยะใช่ไหม ต่อไปข้อ3เนี่ยก็จะพูดถึงการ ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์ก็คือช่วยลดมลพิษในอากาศได้ด้วยนะ ส่วนข้อ4เนี่ยตัวเลือกที่4เนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะให้ข้อคิดเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมว่า มันไม่ดีนะ ถ้าเยาวชนติดยาเสพติดเนี่ยจะเป็นประชาชนที่มีคุณภาพของประเทศได้ยังไงล่ะใช่ไหมจะเป็นพลังของชาติได้ยังไง เพราะฉะนั้นข้อ 1 มันจึงแตกต่างจากข้ออื่นนะคะ เป็นคำขวัญที่แตกต่างจากข้ออื่นนะคะ ถึงมันจะมีคำคล้องจองก็ตามแต่มันไม่ได้มีข้อคิดอะไรเลย กล่าวลอยๆไปเฉยๆนะคะ ที่บอกว่าไม่มีท่านเราอด ไม่มีรถท่านเดินมันให้ข้อคิดอะไรไม่ได้ให้ข้อคิดอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบข้อ 1 ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 4 กันนะคะ เขาถามว่าข้อใดเป็นคำขวัญ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องหาข้อที่เป็นคำขวัญอยู่1ข้อ ส่วนอีก 3 ข้อที่เหลือมันไม่ใช่คำขวัญ มันไม่ใช่คำขวัญแล้วมันเป็นอะไรเราไปดูกันค่ะ ตัวเลือกที่ 1 รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ตัวเลือกที่ 2 น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ตัวเลือกที่ 3 สุรายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม ตัวเลือกที่ 4 ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอนักเรียนเห็นหรือยังว่า มันแตกต่างกันตรงไหน ข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อ 4 มันเป็นสำนวนใช่ไหมคะ ตัวเลือก 3 ตัวเลือกนี้มันเป็นสำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 3 ค่ะ ก็คือสุรายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม ข้อนี้เป็นคำขวัญค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ถามว่า ข้อใดไม่เหมาะจะเป็นคำขวัญเรามาดูกันนะคะ ตัวเลือกที่ 1 อาหารไทยมีชื่อเลื่องลือไปต่างแดน ตัวเลือกที่ 2 ครอบครัวเข้มแข็งแข็งแรงปลอดภัย ตัวเลือกที่ 3 สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง ตัวเลือกที่ 4 ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ข้อนี้เนี่ยคุณครูเห็นนักเรียนหลายคนตอบผิดนะคะ ทุกข้อเนี่ยคุณครูเข้าใจนะมันจะมีคำคล้องจองที่นักเรียนฟังเวลาอ่านแล้วว่ะมันคล้องจองกันแต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถึงมันจะคล้องจองกันเราจะต้องมาดูความหมายค่ะว่ามันให้ข้อคิดหรือแสดงอัตลักษณ์อะไรหรือเปล่านะคะ นักเรียนดูข้อ 4 ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุ อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ มันเป็นคำขวัญนะคะ เป็นคำขวัญที่เป็นเหตุเป็นผลด้วยนะ เกี่ยวกับการจราจรใช่ไหมคะการปฏิบัติตามกฎใช่ไหมตามกฎหมาย ต่อไปสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง อันนี้ก็เป็นการพูดถึงการรักษาสุขภาพเป็นคำขวัญอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้ข้อคิดในเรื่องของสุขภาพ ต่อไป มาดูตัวเลือกที่1นะคะเขาบอกว่าอาหารไทยมีชื่อเลื่องลือไปต่างแดน ข้อนี้นะคะมันเป็นคำขวัญที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของอาหารไทยนะคะที่ไปโด่งดังไกลถึงต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะข้อที่มันไม่เหมาะจะเป็นคำขวัญก็คือ ตัวเลือกที่2ค่ะครอบครัวเข้มแข็งแข็งแรงปลอดภัยตัวเลือกนี้ไม่ใช่นะคะมันเหตุผลของมันไม่สมเหตุสมผลกันเลยนะคะว่าในเมื่อครอบครัวเข้มแข็งแล้วทำไมจะต้องแข็งแรงด้วยล่ะอะไรสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยยังไง ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายมันไม่ได้เราจึงตอบข้อ2นะคะ ต่อไปข้อ6ถามว่าคำขวัญในข้อใดแสดงเหตุผล มาดูกันนะคะข้อ1เตือนตนให้มีวินัยเตือนใจให้มีวัฒนธรรม ตัวเลือกที่2สาธารณสมบัติของชาติคือเงินทุกบาทของท่านตัวเลือกที่3บ้านสะอาดเมืองสะอาดคนในชาติมีความสุขตัวเลือกที่4สร้างสวรรค์ในบ้านสร้างวิมานในครัวเรือนอันนี้นะคะคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะในห้องเรียน คำขวัญที่มันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะนักเรียนดูสิคะมันตอบข้อไหนมันตอบข้อ3นะคะตัวเลือกที่3บ้านสะอาดเมืองสะอาดเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นเหตุนะคะซึ่งผลนะคะของมันเนี่ยมันบ้านสะอาดเมืองสะอาดมันทำให้เกิดอะไรมันทำให้ทุกคนนะคะทำให้คนในชาติที่มีความสุขค่ะนั่นแสดงว่ามันเป็นคำขวัญที่แสดงเหตุผลนะคะส่วนข้ออื่นๆไม่ได้แสดงเหตุผลนะคะเป็นเพียงแต่ให้ข้อคิดเฉยๆค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ7กันนะคะเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่คำขวัญข้อ1รู้คุณค่าป่าไม้ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมตัวเลือกที่2มีต้นไม้มีน้ำมีอาหารคนและสัตว์ตัวเลือกที่3ต้นไม้สร้างบ้านและช่วยดำรงชีพต้นไม้สร้างบ้านและช่วยการดำรงชีพตัวเลือกที่4ห่วงอนาคตลูกหลานอย่ารุกรานป่าไม้คุณครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมว่าการจะแต่งคำขวัญนั้น มันจะต้องให้ข้อคิดหรือไม่ก็แสดงอัตลักษณ์ของอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูสิคะว่า ข้อไหนที่ มันไม่ได้ให้ข้อคิดนะคะมันมีอยู่3ข้อนี้มันให้ข้อคิดข้อไหนไม่ให้ข้อคิดคะ มันชัดมากเลยนะนั่นก็คือข้อ2นะคะมันเป็นเพียงแค่การกล่าวลอยๆขึ้นมานะคะบอกว่ามีต้นไม้มีน้ำมีอาหารคนและสัตว์แค่นี้เองไม่ได้ให้ข้อคิดอะไรเลยนะคะ ส่วนข้อ1เนี่ยก็เห็นไหมให้รู้คุณค่าของป่าไม้นะคะให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ส่วนข้อ3ก็ เป็นการพูดเกี่ยวกับต้นไม้อีกเหมือนกันนะ ความสำคัญของต้นไม้นะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ใช้สร้างบ้านก็ได้นะคะ ช่วยในการดำรงชีวิตนะคะ ให้ร่มเงานะคะ แถมยังแบบฟอกอากาศนะคะ ผลิตออกซิเจนด้วยนะคะ ส่วนข้อ 4 ห่วงลูกหลานอย่ารุกรานป่าไม้นะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของป่าไม้นะคะ ที่เราไม่ควรจะไปทำลายมันนะคะ ถ้าทำลายเนี่ยลูกในอนาคตนะคะ ลูกหลานข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันอาจจะต้องลำบากเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ หรือว่าโลกเราที่มลพิษมันมีเยอะอากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอย่าตัดต้นไม้ ข้อนี้นะคะเราตอบข้อ 2 เนาะมันกล่าวลอยๆค่ะ ไม่ได้ให้ข้อคิดอะไร ต่อไปเรามาดูข้อ 8 กันค่ะ เขาถามว่า กลวิธีการเขียนคำขวัญในข้อใดใช้ทั้งการเล่นคำในวงเล็บการซ้ำคำนะคะนักเรียนนะ ต่อไปและการเล่นสัมผัส การเล่นสัมผัสก็คือเป็นคำคล้องจองนั่นเองนะคะ มีอยู่ 4 ตัวเลือก 1. เมาไม่ขับเร็วแล้วจับขับไม่โทร 2. ผลิตพืชปลอดภัยนำไทยสู่ครัวโลก 3. ช่วยราชเสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม 4. พลังมวลชน พลังแผ่นดิน ขจัดสิ้น ยาเสพติด นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนวงกลมที่คำว่าพลังเลยค่ะ อันนี้คือการซ้ำคำ และถามว่าข้อนี้มันมีการเล่นสัมผัสไหม มันมีคำคล้องจองไหม มีสิคะ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะคำว่าดินกับคำว่าสิ้นไงคะ อันนี้เป็นคำคล้องจอง เพราะฉะนั้นข้อ 4 เนี่ยมันมีทั้งการซ้ำคำแล้วก็การเล่นสัมผัสคล้องจอง เพราะฉะนั้นตอบข้อ 4 ส่วนข้ออื่นๆมันมีคำคล้องจองก็จริงค่ะ แต่ว่ามันไม่มีการเล่นการซ้ำคำนะคะ มันไม่มีการเล่นคำนะ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะ ต่อไปเราไปดูข้อ 9 กันเลย ข้อ 9 เขาถามว่าคำขวัญในข้อใดเหมาะสมกับข้อความนี้ เขาให้ข้อความมาในกรอบสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังค่ะ ในยามที่เศรษฐกิจวิกฤตเช่นนี้ เป็นเรื่องที่คนไทยต้องต่อสู้กับความนิยมสินค้าต่างประเทศ คนไทยต้องส่งเสริมสนับสนุนสินค้าไทย เรามีความสามารถเทียบเท่าระดับโลก ขอเพียงโอกาสให้คนไทยได้พิสูจน์ฝีมือบ้าง จากข้อความที่คุณครูอ่านให้ฟังนักเรียนคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะนักเรียน แน่นอนนะคะ ใจความสำคัญของมันมันพูดถึงสินค้าไทยค่ะ ว่าสินค้าไทยเนี่ยมีคุณภาพนะ คนไทยผลิตเนี่ยคนไทยก็มาช่วยกันใช้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยกันเถอะนะคะ อย่านิยมสินค้าต่างประเทศกันเลยนะ อันเนี้ยเขาก็พูดประมาณนี้นะ เรามาดูกันว่าคำขวัญอันไหนมันเข้ากับข้อความนี้กันนะคะ ข้อ 1 ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ 2 สินค้าไทยก้าวไกลไป ข้อ 2 สินค้าไทยก้าวไกลในต่างแดน ข้อ 3 หากไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะมาช่วยเรา ตัวเลือกที่ 4 เศรษฐกิจไม่เป็นปัญหาถ้าสินค้าส่งออกได้ อันดับแรกนะคะนักเรียนตัดตัวเลือกที่ 4 ออกก่อนเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่เป็นปัญหาถ้าสินค้าส่งออกได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าข้อความข้างบนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงการที่เราส่งสินค้าออกไปขายต่างประเทศเลย แต่มันพูดถึงการที่เราเนี่ย เป็นการรณรงค์ให้เราเนี่ยใช้สินค้าไทยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะตัดออกส่วนข้อ 3 หากไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะมาช่วยเรา แล้วให้ช่วยอะไรล่ะนะคะ ไม่ตอบนะข้อ 3 ตัดทิ้งนะคะ ส่วนข้อ 2 สินค้าไทยก้าวไกลในต่างแดน อันนี้เราได้ส่งออกไปหรือยังเฮ้ยในข้อความข้างบนเนี่ยฮะ เราได้พูดถึงการส่งสินค้าไปขายต่างประเทศไหมไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ตอบเราตอบข้อ 1 ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนั่นแสดงว่าสินค้าไทยเนี่ยคนไทยเป็นคนทำเป็นคนผลิตนะคะ คนไทยก็ใช้กันเองซื้อกันเองแล้วก็สนับสนุนสินค้าไทยนะคะ จะทำให้ไทยเจริญเจริญอย่างไรก็เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะ จับจ่ายใช้สอยเงินไม่รั่วไหลออกนอกประเทศนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 จงเติมคำในช่องว่างให้เป็นคำขวัญที่มีความหมาย เด็กดีมี จุดๆรู้จักให้และแบ่งปันนักเรียนจะเติมคำว่าอะไรคะ สดใสวินัยน้ำใจใส่ใจ เราลองมาเติมดูเนาะเด็กดีมีสดใสรู้จักให้และแบ่งปันอันนี้ได้ไหมไม่ได้นะความหมายไม่ได้นะดูตลกนะคะ ข้อ 2 เด็กดีมีวินัยรู้จักให้และแบ่งปันอันนี้พอจะได้ไหมพอได้นะแต่ว่านักเรียนดูที่เรื่องของมันนะคะการรู้จักให้และแบ่งปันนี่มันเกี่ยวกับวินัยไหม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่ามีข้ออื่นที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดมากกว่านะต่อไปข้อ 3 เด็กดีมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปันอันนี้ฟังขึ้นนะ น้ำใจการให้และแบ่งปันนี่เป็นการแสดงน้ำใจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนข้อ 4 เด็ก เดี๋ยวข้อ 3 เก็บไว้ในใจก่อนนะ ส่วนข้อ 4 เด็กดีมีใส่ใจรู้จักให้และแบ่งปัน เด็กดีมีใส่ใจอันนี้ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเหลือข้อ 2 กับข้อ 3 เราตอบข้อ 3 นะคะ การให้และการแบ่งปันเป็นการแสดงน้ำใจอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ให้ความหมายมันสอดคล้องกันนะในข้อความนี้นะคะ ให้มันไปด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 3 ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยข้อสอบเรื่องการเขียนคำขวัญ ทีนี้คุณครูจะมาบอกโปรโมชั่นแต่ว่าคุณครูไม่ได้มาขายของนะคะ คุณครูบอกโปรโมชั่นอะไร โปรโมชั่นการเพิ่มคะแนนค่ะ ตอนต้นชั่วโมงคุณครูบอกเกี่ยวกับคนที่ไม่ผ่านใช่ไหมว่าให้หนูแก้ใช่ไหมคะ ให้หนูแก้โดยการทำงานเขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบให้ถูกต้องลงไปในสมุดแล้วคนที่ผ่านล่ะถ้าอยากจะได้คะแนนเต็มอยากจะได้คะแนนมากขึ้นกว่าเดิมต้องทำยังไง ให้หนูเขียนคำขวัญค่ะ แล้วเขียนเกี่ยวกับอะไร ให้เขียนคำขวัญเกี่ยวกับโควิด -19 ค่ะ ซึ่งเนื้อหาของคำขวัญนะคะ นักเรียนอาจจะพูดถึงการป้องกันนะคะ หรือว่าการที่เราเนี่ยได้รับผลกระทบจากมันนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างมานะคะ อย่างเช่น ใส่หน้ากากอนามัยมิดชิด ชีวิตปลอดภัย หรือว่าล้างมือให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค หรือว่าอาจจะเป็นบอกว่าโควิดไวรัสร้ายทำลายคนทั้งโลก ต่อไปนะคะตัวอย่างสุดท้ายแล้ว รักษาระยะห่าง วันว่างไม่สังสรรค์ ใส่แมสป้องกัน รู้ทันโควิดชีวิตปลอดภัย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำขวัญนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเอาอันนี้มาเขียนตอบคุณครูไม่ได้นะคะ บอกแล้วนะ แล้วก็ถ้านักเรียนไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คุณครูรู้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การแต่งคำขวัญเนี่ยเราแต่งเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางซ้ำกับคนอื่นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการที่นักเรียนส่งมาแล้วมันซ้ำกับของเพื่อนเหมือนกันเป๊ะๆ 100% เนี่ย คุณครูจะไม่ให้คะแนนทั้งคู่เลยนะคะ นะ ตั้งใจนะทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ถามว่าคุณครูบังคับไหม คุณครูไม่ได้บังคับค่ะ ใครใคร่ทำก็ทำ ใครไม่อยากทำก็มิต้องทำค่ะ แล้วจะมีนักเรียนบางคนถามว่าหนูจะได้อะไรจากการส่งคำขวัญคะสำหรับนักเรียนที่ผ่านแล้วนะคะ คุณครูจะปรับคะแนนให้เป็น 10 คะแนนเต็มเลยนะคะ จากคะแนนสอบครั้งนี้นะ หนูสอบได้เท่าไหร่คุณครูจะปรับให้เต็มเลย ถ้านักเรียนที่ไม่ผ่านล่ะคะ คุณครูมีอะไรจะช่วยชีวิตหนูได้ไหม ช่วยได้นะคะ 1 ก็คือหนูแก้ 10 ข้อให้เสร็จ 2 ส่งคำขวัญด้วย อันนี้หนูถึงจะได้เต็ม 10 คะแนนนะคะ ส่งมาแค่แก้เฉยๆได้ 5 คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ